มะปางมันเป็นมะปาง
มีแห้งวะเหรอครับ เอากล้อง
เลยค่ะเป็นอุปกรณ์บาติก สร้างภาพบาติกนะไม่ใช่ระบายสี กาญจนาครูอวดค่ะ สอนอยู่โรงเรียนชัยศรีเรืองวิทย์ ในสาขาศิลปะสอนได้ผลงานก็คือ การสร้างภาพจากวัสดุ บาติกจากเศษวัสดุธรรมชาติ ได้รองชนะเลิศระดับชาติ
นะครับ หนึ่ง สอง